กลับมาที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ในรุ่นนี้ครับ หลายๆคนรอคอยกับการแข่งขันในรุ่นของกระบะ ที่เรียกว่าหลายๆคนบอกว่าความมันไม่แพ้กระบะรุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวครับ กับในรุ่นของ ซี สิบเจ็ด สอง รถทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันครับกำลังทยอยลงในส่วนของ grid start อยู่ในขณะนี้ รุ่นนี้ต้องบอกเลยครับว่าดูจากรายชื่อแล้วก็เรียกว่าแต่ละคนไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับ นี่ดูรายชื่อกันนิดนึงครับ ไม่ว่าจะเป็นนิ้งโหน่งครับดนุวัฒน์วรกิติชัยเองออฟ ดี เอ็น เอ เอกลักษณ์หน้าเกิด จูนบายโอ๊ตครับ เอกสิทธิ์น้ำแสงผาอย่างนี้นะครับ ช่างแบน ดี ซี เค ครับดลงกรเจริญรักษาจักรพันธ์วรรณรัตน์โอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนรถทุกคันต่างทยอยเข้าสู่ grid start ก็เดี๋ยวเราจะให้ไปดูโฉมหน้าของนักแข่งครับแต่ละคนว่ามีใครเป็นอย่างไรอะไรกันบ้าง ใครอยู่ใน grid start ไหนกันบ้างครับ ในรุ่นนี้ ในรุ่นของ ซี สิบเจ็ด สอง
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีหน่อยนะครับนะครับ
ครับผม
งานดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มียางโตโยต้านะครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันครับ Isuzu พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สาม เค แบตเตอรี่ ไว Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจ พี ที ที Lubricant BRC Racing Cut Nitto Racing Performance Akana CarbonWizard ECU Shop พระเบรก Nexter อาร์ เซเว่น ทู ครับ เครื่องมือช่างครับ และนี่ครับสาวสวยจากไว้ครับ เรียกว่าเมื่อวานทำงานจะเป็นลมเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห
โอ้โห
มอบถ้วยแล้วลมขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ ข้าวปลาไม่กินนะครับ กลัวแบบหุ่นไม่ดีฮะ
นอนรับประทานอาหารมากนะ
นะครับ ส่วนน้องๆพิตตี้นะครับ หรือเอ่อทีมงานนะครับ วันนี้นะครับเวลาบ่ายโมงนะครับ เราจะมีขบวนพาเหรดนะครับ เรียกว่าเป็นภาพประจำของสนามช้างแห่งนี้ครับ
กับ
เราจะมีพิตตี้แบบนี้นะฮะเจ้าเวฮะ นี่เจ้าเวนะฮะ เจ้าเวนะฮะ เวอยู่ของใคร หกจุดเก้าเหรอโอ้โห
หกจุดเก้าลิตร
อันนี้ก็กินข้าวกินปลาบ้างนะลูกนะ ลดน้ำหนักจะผอมแล้วนะ เจ้าเวนะครับ เอ่อพิตตี้นะครับ ทุกคนก็ต้องไปลงทะเบียนที่ที่คลับเฮาส์นะครับ กับพี่ดาก่อนนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะมีขบวนพาเหรดกันนะครับ เรียกว่ามันโชว์ตัวให้กับเอ่อพี่น้องนะ เอฟ ซี ขาหื่นนะฮะ ได้ชมกันนะฮะ
อืม
เอฟ ซี เราเนี่ยฮะค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมีขบวนพาเหรดจากรัตนานะครับ อันนี้ก็สาวสวยจาก เอส เค ซิก ครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานของ เอส เค อ่านี่คุณต้นครับ สวัสดีครับพี่ต้น สวัสดีพี่ต้นนิโตะด้วยนะครับนะสวัสดีพี่น้องที่ชมกันอยู่นะครับ ที่เข้ามานะครับ นี่ครับผู้บริหารจากนิโตะนะครับ มาอยู่ที่สนามแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้รถแต่ละคันครับทยอยเข้าสู่กิจสตาร์ทแล้ว
ครับผม
ไปห้านาทีขึ้นแล้วครับ
อากาศดีไหมฮะนะ
ดีครับตอนนี้อุณหภูมิ
เนี่ยพี่บังเขาไปเปิดเขาไปเอาเหมาแอร์มาทั้งบุรีรัมย์เลยนะ
แต่ตอนนี้สิบโมงน่าจะต้องปิดแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องปิดแล้วฮะเปลืองไฟฮะ
มาดูครับ grid start อันดับที่หนึ่งครับ หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองดนุวัฒน์วรกิติชัยครับ
นี่แหละครับดนุวัฒน์วรกิติชัยพลังอะไรนะพลังจันทา
พลังจันทรา
นิ้งโหน่งใช่ไหมนิ้งโหน่งพลังจันทา
อ่า มาขับกระบะแล้วติดลมเลย
เออ
<laughs> พบทางสว่างไง
แล้วเมื่อวานเขาลงมาทำท่าพลังจันทาได้น่ารักมากเลยนะเข้ากับตัวมากเลยนะนิ้งโหน่งนะจาก เอส เค ซิก นะฮะแล้วก็นิโจด้วยนะครับ
และนี่ในบูธด้านหลังมานี่ครับสตาร์ด้าบลือโลกครับ
โอ้โห คนนี้ครับ
รถคันนี้บอกเลย
คนนี้เลยครับคนนี้เลยครับ
ออฟ ดี เอ็น เอ เอกลักษณ์หน้าเกิดครับ
นี่แหละครับออฟบ้าพลังครับโอ้โหสุดยอดมากครับออฟนี่ครับทีมงานเยี่ยมครับนี่ครับกำลังติดอยู่นะกล้องนะฮะ
สตาร์ด้าคันนี้บอกเลยนะครับถ้าไม่ใช่ออฟ ดี เอ็น เอ ผมพูดเลยคำแรกเอาไม่อยู่ครับ เพราะมันแรงเหลือเกิน สิบแปดครับกิติพงษ์นิพาพันธ์ครับคันนี้
ครับผมบังมินครับบังมินครับนี่ครับอูสีบังมัดครับแล้วก็สียนต์นะครับใครที่อยู่แถวแถวระยองนะครับนี่ครับต้องไปทำกับน้องนะครับ
บางมินอุศรีบางมัด
นะครับไปแถวแถวสายสามสามหนึ่งอ่ะไปทางนั้นนะครับ
อืม
น้องมินนี่อ๋อพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับบังมินนะครับขึ้นมาระดับหัวหัวเลย
ครับ และก็มาที่กิจสตาร์ระดับที่สี่คันนี้
นี่คือรัตนาครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับ
หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับโอจูนบายโอ๊ตเอกสิทธิ์น้ำแสงผา
อาจารย์โอ๊ตขอทุกคนครับสู้ๆครับจาก เอส เค ซิก ครับ ขอบคุณน้ำมะพร้าวด้วยครับอาจารย์โอ๊ตครับ
ครับ
ถนนนั่งนั่งแทะมะพร้าวเล่นอยู่ฮะ
เมื่อวานนั่ง <laughs> นั่งแท้ หนึ่งสองสามกันนี้ครับจิรายุทธงามสุภาพครับ
กองครับสวนทุเรียนน้องเกฟครับนี่แหละครับพี่น้องชาวจันทบุรีต้องเชียร์เขานะครับคนอะไรครับดูฮะแววตาเจ้าชู้สุดๆฮะ
แบกทุเรียนมาแจกเพื่อนๆ
ขอเตือนพิตตี้ทุกคนอย่าเข้าใกล้รถคันนี้นะฮะจำไว้ให้ดีครับหนึ่งสองสามครับเจ้ากองฮะสวนทุเรียนน้องเกฟเนี่ย
สี่เก้าแปดคันนี้ครับช่างแบนครับจาก ดี ซี เค เกาะโพครับ
ครับผม นี่แหละครับณรงค์กร
รถ ณรงค์กรเจริญรักษาครับ
น้องแบนนั่นเองครับช่างแบนครับชาวระยองต้องเชียร์เขานะครับกับนี่ครับ ดี ซี เค มีคนถาม ดี ซี เค คืออะไรก็คือกล่องซิ่งของเขาเองแหละฮะ
โอ้
นะครับ
หนึ่งสองศูนย์ครับคันนี้ราชพลรวยลาภครับ
นี่แหละครับนี่สู้ๆครับหนูดูดีเซลครับ Performance ครับเอ่อคลองสิบสองครับดีเซล
ครับ
Performance คลองสิบสองแล้วสวัสดีคุณแม่นุด้วยนะครับนี่ฮะคุณแม่เชียร์ทุกสนามนะครับเจิมรถให้น้องทุกสนามเลยนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะ
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์จาก หกจุดเก้า ริกเตอร์ครับ แสงชัยวรรณทิม
นี่แหละครับ หกจุดเก้า ลิตรบางอันนั่นเองสู้ๆบางอันขับมาดีเลยทีเดียวเยี่ยมมากนะครับหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีอยู่รุ่นหนึ่งที่บางมินเขาไปขับให้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วแฟนบางอันถามว่าทำไมรถคันเดียวกันขับไม่เหมือนกัน
<laughs> อีซูซุตังปากติดหน้ารถลานมันบุญยดิเลกครับวันนี้
เจ้าท็อฟฟี่ครับธนารักษ์พันธาพันพัทราพงศ์นะครับนี่แล้วครับนี่ครับเจ้าสัวครับเจ้าสัวสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
หนึ่ง
นะไปลานมันไหม
ฮะ
เนี่ยลานมันบุญญาลีเดก
ลานมันนะ
นี่แหละเจ้าสัวเลย
ลานมันนี่คือลานตากมันหรือลาน
ลานลานตากมัน
ลานผิวมันมัน
ลานตากมันครับ
อ๋อหนึ่งหนึ่งสามครับเดวัชระพงษ์ปานสีทองครับ
เจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์วัชรพงศ์ปานสีทองกับทรัพย์ไพศาลครับใครจะซื้อผลไม้ต้องไปที่ทรัพย์ไพศาลครับนี่ฮะคุณพ่อน้องสตาร์สตางค์แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งผมลืมแล้วฮะ
อืม อ้าวงามไส้ละ
ผมจำไม่หมดครับ
ป้ายหนึ่งนาที Start your engine
ป้ายจากน้องรัตนาครับนี่ฮะดูรัตนาเป็นไงฮะจากนิโตะครับดูครับโอ้โห เป็นไงฮะป้ายขาวไหมฮะป้ายดูป้ายนะฮะ
เออเนาะมาสองหนึ่งสี่ก็วันนี้ครับธีรศักดิ์คำศรีสุขครับ
เอ ซี เดลโก้ครับอีกหนึ่งคนครับนี่ครับ สู้ๆครับสู้ๆครับวันนี้มากันครบเลยนะครับจากทีม เอ ซี เดลโก้นะครับ
ครับเดี๋ยวพี่เป็นนักแข่งเจ้าถิ่นด้วยนะนักแข่งบุรีรัมย์ด้วยนะ
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
เยี่ยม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 
ธีรศักดิ์คำศรีสุขนี่อ่ะงานลากยาวกันไปเลยแล้วกันครับธีรศักดิ์คำศรีสุขครับหมายเลขห้าศูนย์ณัฐพงษ์เชิดชูหนึ่งแปดสามนี่พานุวัฒน์สังสินครับ
โอ้ อ่าเจ้าอาร์ต
สองสี่ณัฐวัฒน์นิ่มนวลพาณิชย์
อ่าฮะ
สองหนึ่งเจ็ดสมชายศรีถาวร
อ่า
หนึ่งสองห้าครับอดิศักดิ์สินมาลา
ครับ
หนึ่งสองสองสุธาพรวัฒน์พงพี สองหนึ่งแปดครับพลกิจแซ่เฮงครับหนึ่งแปดหกสหชาติปรางทองหนึ่งสามหกธีรพัฒน์ธีรกิจรุ่งเรืองหนึ่งหกหนึ่งครับสุนทรหนูตาหนึ่งเจ็ดแปดครับสมนึกเพียรธรรมเจ็ดสิบหกครับนพดลดาราเย็นแปดสิบห้านักครินทร์อุทัยกัน
โอ้ตะเยาวราช
นะ
นักลินเนี่ย
หนึ่งหนึ่งแปดครับนพพลเดชะและหมายเลขแปดอัตพลพ่วงฟ้าครับ
ขอบคุณทุกคนครับที่เอาเครื่องดื่มมาให้ฮะเมื่อกี้ขอบคุณนิวนะเมื่อกี้เจ้านิว
ครับ อ๋อ
เนี่ย ที ที เจ Fuel อะไรเนี่ย
ที่เอ่อ
อ่าที่เขาขับไอเนี่ย Honda Honda
โอ้
ที่กับแก๊งพี่รุดอ่ะนั่นแหละเจ้านิวเจ้านิวนั่นแหละ
แก๊งพี่หลุดอะ ครับ
ที เจ Fuel Fuel Shop มั้งอ่ะใช่ไหม
วันวันนี้ใครวันนี้ใครเอาอะไรมาพี่ป๊อปรับเหมาหมดเพราะผมทานไม่ได้สักอย่าง เมื่อวานกินกาแฟไปสามแก้วเดินเป็นลูกโป่งทั่วโรงแรมเลยครับพองกลมปักเลย
แล้ว เออแล้วเมื่อกี้ก็ขอบคุณอีกอันหนึ่งครับอ่าเจ้าอามยาวฮะให้น้องฟ้าขึ้นมาให้ฮะให้พิตตี้ให้พิตตี้ส่วนตัวขึ้นมาให้ฮะ
ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อผมก็ไม่เห็น
เอ่ออ่านั่นแหละขอบคุณมากครับอามยาวครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ ครับ
ใส่ยามาให้พี่เปล่าวะ
ขอให้พี่โชคดี
พลัง
ขอให้พี่มีสุข
พลังใบ เนี่ยพลังใบ
เออ
เดี๋ยวมาดูครับพลังเยอะครับในนี้ครับมีพลังจันทรานะครับ
พลังใบนะ
เอ่อมีพลังทุเรียนนะฮะ
ครับ
เอ่อมีหลายๆคันเลยนะฮะเดี๋ยวดูฮะพลัง
เอ๊ะ เล่นเล่นไหนนะที่มีพลังมังคุดเมื่อวานเนี้ย
พลังพลังพลังไข่ อะไรมีก็เนี่ยในเลสนี่แหละ
เออ
พวกนี้บ้าพลังทั้งนั้นแหละฮะ พลังเยอะฮะ นะครับเดี๋ยวมาดูครับมาดูฮะ
ครับ
รุ่นนี้นะครับการแข่งขันทั้งหมดนี่ใช้เอ่อสี่รอบสนามด้วยกันนะครับสี่รอบสนามด้วยกัน
สี่สี่สิบหก
ครับ รุ่นนี้นี่ดูแลนะครับโดยเจ้าอาร์มคอนเฟิร์มครับ
โอ้โห
นะครับอาร์มชีวิตต้องป๊อปคอร์นครับจนป่านนี้ยังไม่ได้กินป๊อปคอร์นเลยครับ
ยังไม่ได้กินป๊อปคอร์นเรียกอาร์มเลยฮะ
ให้เรียกเมื่อวานก็ใช้ผมไปประกาศนะฮะโอ้โห
อย่าอย่าหาว่าทวงผ่าน
ไม่
live stream เลยฮะ
ไม่มีอะไรให้เลยนะฮะน้ำสักหยดยังไม่มีเลยฮะอาร์มฮะใช้แรงงานผมเยี่ยงทาสเลยนะฮะอาร์มนะฮะ
ไปอย่าไปแกล้งเพื่อนผมเลยคนนั้นนะ นะตอนนี้น่าจะวิ่งวุ่นเลยล่ะ แค่สิบเจ็ดขีดสองนี่ก็เหนื่อยนะ
นี่ อ้าวสวัสดีทุกคนครับก็มีทักทายเข้ามาครับคุณนุ้ยพกากองครับแน่นอนครับคุณนุ้ยก็ต้องเชียร์ซับไพศาลอยู่แล้วครับเจ้าแบงค์นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็คุณจิรนันท์ธีรศักดิ์สู้ๆนะครับเอ่อ เอฟ ซี นุดีเซลครับนี่แหละครับคุณหมานโบวี่นะครับ
ครับ
โอ้โหคน ชื่อ Facebook แต่ละคนนี่ก็เจ๋งๆจริงนะป๋าแชมป์ชีวิตติดมีนฮะตะเยาวราชจูนไบอาร์ตนะครับนครินทร์นะฮะแล้วก็เอ่อเชียร์อูบังมินนะครับหนึ่งแปดนะคุณปังปอนแปรนแปรนนะฮะจากเกาะโพชนบุรี
ครับ ครับ
ชื่อนี่ผมต้องทำสำเนียงตามด้วยนะ
เดี๋ยวคุณวพันกรบอกแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับก็อย่างน้อยก็เขาให้ได้เขาได้ฟังนะครับเสียงของเราที่กึกก้องกัมปนาทนะครับโวยวายนะครับอ่าเขาจะให้มีลุ้นตามได้นะครับ
ครับ ครับผม
คุณศักดินดาวร้ายนะครับเชียร์บ้านน้ำแข็งหนึ่งหกหนึ่งก็คือสุนทรหนูตานั่นเองนะครับ
ครับ
คุณอาร์ตอ้าวอาร์ตอาร์ตไม่ได้ลงเหรอ
ฮะ
อาร์ตจักรพันธ์
จักรพันธ์วรรณรัตน์เหรอ
อืม
เนี่ยที่สิบอันดับที่สิบไง
อ๋อให้มือถือใครเล่นล่ะสิ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็มีอู่ศรีบังมัดนะครับคุณวีรพลนะครับเชียร์เข้ามาเจ๊เก๋อะไรซิ่งเชียร์หนึ่งหกหนึ่งนะครับเอ่อหนึ่งเอ่อสุนทรหนูตานะครับ
ครับ
อ่าคุณอะไรเนี่ย คอปเตอร์เชียร์พลังพลังท่อตาชายอ้าวละมีพลังท่อละอ่าเนี่ย
อ้าวนี่มีข่าวมาเลยครับ
อ่า
จักรพันธ์วรรณรัตน์รถมีปัญหาครับไม่ได้ลงเรสนี้ครับ
เอาเหรอ
มีแต่ชื่อครับแต่ไม่มีรถ
โธ่น่าจะได้จริงๆครับเจ้าอาร์ตนะฮะ
หนึ่งประสิทธิ์คันยาง
หนึ่ง
พี่เคลียร์หน่อยสิ
หนึ่งเชียร์เชียร์ตัวเองเหรอหนึ่งสองสามอ่ะฮะเบอร์ตัวเองไม่ใช่เหรอหนึ่งอ่ะ เชียร์ใครอ่ะเชียร์จิรยุทธ์เหรอ
หนึ่งสองสามนู่น
หนึ่ง คุณหนึ่งคุณหนึ่งอย่าไปเชียร์จิรยุทธ์อย่าไปเชียร์เจ้ากอง
มา
โอ้โหคนนี้ไม่น่าเชียร์หรอกพลังไอเนี่ยพลังใบทุเรียนเนี่ย
พลังทุเรียนพลังหอยนางรมมานะ
อืม ใช่เนี่ยจันทุลีจันทุลีผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
อืม ครับ
อาร์ตอาร์ตยางสลิดมาด้วยเหรอไม่ได้มา
ครับ
ณัฐพงษ์พึ่งพงษ์ไม่ได้มา
แล้วก็มีหนึ่งฟานีฝากเชียร์หนึ่งแปดสามด้วย
อืม
หนึ่งแปดสามใครวะ
พี่เอพี่เอหนึ่งแปดสาม
พานุวัฒน์สังสิน
อ่า
เอามาดูการสตาร์ทในรุ่นนี้ครับ สิบเจ็ดขีดสอง กระบะบรรลือโลก เปิดเกมออกมาเรียบร้อยแล้วครับสตาร์ทออกมาได้สวยครับธนุวัฒน์วรกิติชัยเอกลักษณ์หน้าเกิดตีคู่ขึ้นมาสตาร์ด้าบรรลือโลกนี่ขยับขึ้นมาจากตำแหน่งที่สองป้าดเข้าไปไม่ได้ครับตรงนี
โอ ย โมเพียงโค้งแรกเท่านั้นครับหัวใจจะวายครับพลังต่างๆเบ่งกันออกมาครับมาแล้วครับโอ้โห
้
ผู้นำตรงนี้นะครับน่าจะดูจากตรงนี้เป็นน่าจะเป็นของเจ้าออฟ ดี เอ็น เอ ครับหนึ่งหนึ่งสองตรงนี้โอ้โหเปิดออกมาครับบังมินครับบังมินแย่งลายออกมาสองสองหนึ่งครับพลังจันทราครับสองหนึ่งหนึ่งครับพลังจันทราดนุวัฒน์วรกิจชัยขึ้นมาได้เป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้ครับเจ้าออฟตกลงไปครับโอ้โหบังมินศรียนต์ขึ้นมาแล้วครับบังมินศรียนต์ก็ขึ้นมานะครับตรงนี้
โอ้แล้วขึ้นมาแบบนี้นิ่งหนองครับส่งพลังจันทราใส่เจ้าออฟ ดี เอ็น เอ จะเอายังไงด้านหลังออฟจะซ้ายมาขวาไม่มีทางจะไม่ขึ้นเดี๋ยวว่ากันโค้งหน้า
โอ้โห เอาแล้ว โอ้โหดูครับดูความเดือดของออฟครับดูครับออฟเข้ามาครับเข้าสู่ทีสี่ครับเป็นโค้งความเร็วสูงครับจากออฟเข้าลายในครับเข้าลายในตรงนี้ออฟเข้ามาอย่างนี้ครับแหมโดนนิ่งโหน่งแน่นอนครับ โอ้โห
สตาร์ด้าขับแบบนี้ขับได้อยู่คนเดียวครับเอกลักษณ์หน้าเกิดจะแทงในเข้ามานิ่งหนองปิดลายด้านหลังมากันเป็นแพรเลยครับ
มาแล้วครับตอนนี้ครับช่างแบนครับจาก ดี ซี เค ครับหมายเลขสี่เก้าแปดก็ตามมาครับพี่น้องชาวระยองครับเชียร์เขาหน่อยครับช่างแบนครับมาแล้วครับสี่เก้าแปดนี่แหละครับเจ้ากองก็มาครับนี่นุดีเซลครับตรงนี้ครับนี่ท็อปฟี่ครับหมายเลขหนึ่งสองแปดครับจากลานมันบุญยดีเลครับอัมพันธ์การช่างนั่นเอง
เฮ้ เห็นด้วยแบบฝากระโปรงรถของเอกสิทธิ์นามแสงผามีพเยอะพเยอะนิดหน่อยแต่กลุ่มด้านหน้าตอนนี้เริ่มสนุกครับเอกสิทธิ์นามแสงอาหรือวัดวรกิติชัยเริ่มยืดออกไปนิดนึงแล้วในขณะที่ด้านหลัง
โอ้โห ยืดออกไปครับยืดออกไปครับ
กิติวงศ์นิพาพันธ์เข้าไปจิกติดแล้วครับสตาร์ด้า
โอ้โหบังมีนครับบังมีนครับบังมีนหมายเลขหนึ่งแปดครับเข้าไปหาลูกพี่ของเขาครับเจ้าออฟครับโอ้โหตรงนี้อะไรครับนี่
จูนบายโอตะโกนบอกเลยแบนชักแบนลบไป
เอาแล้วครับอาจารย์โอ๊ตมาเหมือนกันครับแหมเอกสิทธิ์นามแสงผาครับว่าหาขึ้นมาตรงนี้ครับจาก เอส เค ซิก ครับกำลังไล่กดดันกับช่างแบนครับโอ้โห นี่ครับบังมีนครับจากศรียนต์นะครับศรียนต์นี่เป็นอันดับที่สาม
ในเลสแรกนี่บอกเลยครับ turn สามนี่เอกลักษณ์หน้าเกิดใช้เบรกค่อนข้างลึกนะครับทำให้ล้อหลังซ้ายนี่มีล็อกไปนิดหน่อยทำให้เสียจังหวะครับนิ่งโหน่งนี่ยืดออกไปได้แต่เดี๋ยวต้องดูครับ turn หน้า turn สาม เอกลักษณ์หน้าเกิดจะใช้จุดตรงนี้เป็นจุดทำให้ตัวเองได้เปรียบหรือเปล่า
มาครับผู้นำยังเป็นอยู่ตรงนี้นะครับกับนรุวัฒน์นะครับแหมพลังจันทาครับนิ่งโหน่งครับใครเชียร์นิ่งโหน่งครับเชียร์เข้ามาครับพิมพ์เข้ามาเยอะๆครับ โอ้เจ้าออฟครับเอ้ยเหมือนเหมือนโดนยืดออกไปครับนิ่งโหน่งขับได้ดีนะครับไปแล้วไปยาวๆครับ
เอกลักษณ์หน้าเกิดครับสายลึกครับตรงนี้จะเกาะเข้าไปแล้วดูรถเขาอะ
ครับ
การ set up รถแบบนี้นี่เซตมาเฉพาะออฟ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ
อ่านั่นแหละครับขับได้อยู่คนเดียวนะอย่างที่น้าบอก
ขับได้คนเดียวฮะ
นะฮะนี่แหละครับมาแล้วครับตอนนี้ครับพลังจันทราครับ จะไหวไหมฮะพลังจันทราครับโอ้โหแดดเปรี้ยงๆงี้ครับพลังจันทราครับโอ้โห
โอ้แดดนึงเพียงงี้พลังจันทราไม่น่าเอาอยู่ครับ
<laughs> โดนกดดันโดยออฟ ดี เอ็น เอ ครับมาแล้วครับเอกลักษณ์หน้าเกิดครับเข้ามาอีกแล้วครับชิดเข้ามาอีกแล้วครับชิดเข้ามาอีกแล้วครับชิดเข้ามาครับไปไปไปไม่ไม่ได้
โอ้ย ไม่ได
ย
ว่าดอกเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้สวยนะพี่เปียวพี่อ๊อฟ
จังหวะนี้ ครับผม
เหมือนโดนแม่เหล็กดูดนะฮะ
ฮะแหมเรียกว่าออฟนี่ใจถึงฮะเข้าไปลึกขนาดนั้นเลย
เขามีแต่ใจนี่ใจถึงใจถึงแล้วก็เกือบจะถึงแล้วครับอันดับที่หนึ่งขณะนี้ยังคงเป็นของดนุวัฒน์วรกิติชัยครับ
ครับ อ่า มาตรงนี้ครับนี่ครับช่างแบนครับความหวังหมู่บ้านครับโดนนี่ครับอาจารย์โอ๊ตครับเอกสิทธิ์นามแผงสาครับเอกสิทธิ์นามแสงผาครับโอ้โหลากจูงก็มาขนาดนี้ครับดูครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับเอกสิทธิ์ครับเอกสิทธิ์บี้เข้าไปครับโอ้โหช่างแบนต้องหนีแล้วนะครับด้วยประสบการณ์ตรงนี้ครับลำดับอาจารย์โอ๊ตครับกดดันมาอย่างสุดๆเลยทีเดียวและตามมาไกลๆครับนี่ครับโอ้อาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ตจะเอาเปิดได้ไหมจะเปิดได้ไหมยังไม่ได้ครับนี่ครับสวนทะเลน้องเกมครับเจ้ากองครับจันทบุรีครับโอ้โหเดือดทีเดียวครับตอนนี้กองครับจีรพุจีรายุทธงามสุภาพก็ขึ้นมาแล้วอ้าวรถเมียน้อยอยู่นี่เองครับ
โอ้
รถเมียน้อยมีปัญหาไปแล้วครับ
ดูกลุ่มตรงนี้ครับจูนบายโอ๊ตครับเอกสิทธิ์นามแสงผาติดท้ายโลกของช่างแบนยังไปไหนไปไม่ได้ครับกลุ่มด้านหน้าตอนนี้ก็เริ่มสนุกแล้วครับดู
โอ้โห ช่างช่างแบนเนี่ยเรียกว่าความหวังหมู่บ้านของเขาเลยนะครับนะ
เกิดอะไรขึ้นกับเอกลักษณ์หน้าเกิดหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีอะไรนะ เบาหน่อยให้น้องหายใจ อ่าให้น้องหายใจเอามานี่ครับ
เออ อ๋อนี่นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่
นี่ครับผู้นำอยู่ตรงนี้ครับผู้นำอยู่ตรงนี้ครับหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งครับ เอส เค ซิก คันนี้ครับ นี่แหละครับนิ้งโหน่งครับพลังจันทาครับมากับออฟ ดี เอ็น เอ ครับแหม กดดันน่าดูจริงๆนะถ้าเป็นผู้นำเนี่ย
ผม ผมดูลักษณะแล้วออฟไม่เอา turn สาม
ครับ
ออฟน่าจะไปสอยประมาณ turn ห้า turn หก turn เจ็ด
น่า
ช่วงที่เป็น low speed ตรงนั้นอ่ะ
เออ
อ่าเพราะว่าออฟลึกลึกแบบลึกสุดใจเลยนะ
ลึกสุดใจเลยนะฮะ
นี่ครับจังหวะการเข้าครับศึกชิงตำแหน่งที่หนึ่งระหว่างดนุวัฒน์วรกิติชัยและเอกลักษณ์หน้าเกิดครับ
โอ้โหคนดูพันกว่าคนครับขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วครับพันกว่าคนคนดูครับช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆครับนี่ครับดูครับคุณอยู่ในรุ่นของ สี่สิบเจ็ดขีดสอง นะครับแหมความมันนี้ครับปิกอัพบรรลือโลกนั่นเองครับ
จังหวะการเข้ามาตรงนี้นิ่งโหน่งครับอาศัยช่วงนี้ยืดตัวเองออกไปได้นิดนึงในขณะที่เอกลักษณ์หน้าเกิดพยายามจะหดเอาอันดับก็ไม่ได้แล้วเหลือรอบการแข่งขันอีกไม่เยอะเลยนี่มาดูกลุ่มด้านหลังครับ
โอ้โหภาพตัดมาตรงนี้ครับหมายเลขสี่เก้าแปดนะครับสี่เก้าแปดนี่คือนรงกรเจริญรักษาครับกำลังแหมทนแรงกดดันเอาแล้วครับเอาแล้วครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดจะขึ้นได้ไหมเอกสิทธิ์นามแผงผาจังหวะนี้ได้ไหมยังไม่ได้ครับแหมช่างแบนปิดได้ดีทีเดียวครับ
จริงๆแล้วคือกี้ขึ้นมานี่ฉีกออกมาเตรียมขึ้นนะครับแต่กำลังเนี่ยมันยังไม่พอครับยอมรับเลยว่ารถของช่างแบนนี่แรงกว่าจริง
เอาแล้วครับเปิดมาจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับยังไงครับช่างแบนครับช่างแบนไหวไหมครับช่างแบนไหวไหมครับเอาแล้วครับอาจารย์โอ๊ตแล้วครับอาจารย์โอ๊ตมาแล้วครับเอกสิทธิ์น้ำแสงผาตรงนี้ครับยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหภาพตัดมาซะก่อนครับมารอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายครับ
โอ้โหนี่ครับบังมินเป็นอันดับสามนี่ battle ชิงที่สี่อยู่ครับแล้วเข้ามาตรงนี้ครับเรียบร้อย
ร้อย
เอกสิทธิ์นามแสงผาครับขึ้นมาได้เป็นอันดับสี่ overall ตรงนี้ครับ
แล้วยังไงครับจีรายุงามสุภาพนี่ไปเกาะลายในตัวเองก็ล้นไปล้นมาครับ
พลังทุเรียนครับพลังทุเรียนสวนทุเรียนน้องเกฟครับมาเหมือนกันครับหมายเลขสอง หนึ่ง สอง สามอ้าวช่างแบนเอาคืนทันทีเลยครับทางตรงครับ
โอ้ขึ้นมาดิ
โอ้โห
ก็อ้าวแล้วยังไงตรงนี้ครับอย่าแซงนะ
ยังไม่ยอมครับอาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ตอาจารย์ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหใจหายใจคว่ำครับโอ้โหตรงนี้ครับเอกสิทธิ์นำแผงผาครับดุจริงๆครับ
อย่าแซงนะ ถ้า ครับ ทำไมผมถึงบอกอย่าแซงเพราะว่าตรงนั้นเป็น run off area นะครับถ้าจันโอ๊ตเผลอเป็นแซงขึ้นมาเท่ากับเป็นการใช้ run off area ให้เกิดประโยชน์
โอ้โหตอนนี้คนดู
มีผลนะฮะ
คนดูทางบ้านบอกว่าเหนื่อยตามกับการแข่งครับลุ้นตามครับเหนื่อยมากครับทุกคนเหนื่อยไปพร้อมกันครับมาครับดูครับดูครับอาจารย์โอ๊ตยังไงครับโอ้โหสามคันครับเปิดหน้ากระดานมาสามคันสามคันตรงนี้ยังไงครับสี่เก้าแปดไม่ยอมครับปิดได้ครับ
ณรงค์กรเจริญรักษาเห็นด้านหลังแล้วก็เอกสิทธิ์น้ำแสงผาพยายามจะเอาให้ได้ครับไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกลไม่เอาด้วยมนต์เอาด้วยคาถาแต่หนึ่งสองสามพลังทุเรียนมาด้านหลัง
เอาละ พลังทุเรียน
จะสวนครับ
เอาละครับเจ้ากองครับเจ้ากองจันทบุรีครับเจ้ากองจันทบุรีก็ปามาครับอาจารย์โอ๊ตยังไม่ได้ครับตอนนี้อาจารย์โอ๊ตพยายามหน้าดูเลยครับนี่ครับช่างแบนก็ไม่ยอมครับจาก ดี ซี เค ครับอู่ศรีบังมัดเกาะโพครับเอาแล้วครับความหวังหมู่บ้านของเขาครับเฮ้ยเจ้ากองครับเจ้ากองจังหวัดนี้เจ้ากองจังหวัดนี้แซงได้ไหมศูนย์หนึ่งเก็บศูนย์หนึ่งเก็บได้ไหมได้ไหมไม่ตรงนี้มันเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับจับตาดูให้ดีครับอันดับนี้นะครับอันดับสี่
ไม่ได้ตรงนี้ไหล ไม่ถึง
ห้า หกตรงนี้ครับมันจริงๆครับ
เกมมันน่าจะต้องมีเปลี่ยนแล้วครับตรงนี้พอสี่ห้าหกนี่เกาะกันมาเป็นแพรเลยตอนนี้ช่างแบนณรงค์กรเจริญรักษาโดนทุบซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีครับ
โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับเพื่อนๆครับรอบสุดท้ายแล้วครับไม่กี่โค้งแล้วครับมาลุ้นตรงนี้ดีกว่าครับเอาแล้วอันดับหนึ่งกับอันดับสองเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับหนึ่งนี่ครับตกเป็นของหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โหอันดับสองก็เป็นของออฟนะครับอันดับสามหน้าก็เป็นของบางมินครับเอา
แต่อันดับ
เอาละตรงนี้เอาละมาดูตรงนี้ครับนะ
เอา เอกสิทธิ์เปิดเกมในครับพยายามจะขึ้นขึ้นได้ไหมตรงนี้
เอาแล้วครับแทงออกนอกยังไง
ไม่ถึง
ได้ไหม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 เอาแล้วจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมเอ้
ไม่ดัดได้ไหมได้ไหมได้ไหม เรียบร้อย
ย
โอ้ สุดยอดครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับแม่เอกสิทธิ์นามแสงผากับช่างแบนครับเรียกว่ามันจริงๆครับกดหัวใจให้เขาหน่อยครับกดหัวใจให้หน่อยครับเพื่อนๆครับที่ชมกันอยู่ครับจดกดหัวใจให้ส่งกำลังใจให้นักแข่งทุกคนหน่อยครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้สุดยอดจริงๆครับตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าระหว่างดนุวัฒน์วรกิติชัยกับเอกลักษณ์นาคเกิดนะครับรวมไปถึงณรงค์กรเจริญรักษาเอกสิทธิ์นามแสงผาและจิรายุงามสุภาพแต่แชมป์ครับมีเพียงหนึ่งเดียวครับนิ้งโหน่งดนุวัฒน์วรกิติชัยครับแชมป์ในรุ่นของ สี่สิบเจ็ดขีดสอง ครับ
เหนื่อยเลยครับ
โอ้
เหนื่อยเลยครับ
นี่แค่กระบะ
โอ้โห
เอ่อบรรลือโลกนะ
ครับ
เดี๋ยวยังมีรุ่นอื่นอีกนะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีนะฮะเดี๋ยวมีความมันแบบนี้ทั้งหลอดทั้งวันแล้วครับติดตามดูครับเดี๋ยว
โอ้โห
เอฟ หก นะครับเลโทใครที่ชอบเลโทมารออยู่แล้วนะครับ
ครับและอย่าลืมครับใครอยากรู้ว่ากระบะวันนี้วิ่งกี่รุ่นสูตรของเรายังคงเหมือนเดิมครับสอง สาม สี่ครับ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ครับอ่ะห้าอันดับ overall ครับอันดับหนึ่งดนุวัฒน์วรกิติชัยอันดับที่สองเอกลักษณ์หน้าเกินอันดับที่สามกิติพงศ์นิพาพันธ์อันดับที่สี่เอกสิทธิ์นามแสงผาอันดับที่ห้าจิรายุทธงามสุภาพแชมป์ในคลาส A เป็นของดนุวัฒน์วรกิติชัยครับแชมป์ในคลาส B เป็นณรงค์กรเจริญรักษาแชมป์ในคลาส C เป็นธนรักษ์พันพัทรพงศ์แชมป์ New Gen เป็นแสงชัยวรรณทิมครับและแชมป์ในรุ่นของ Junior เป็นของพานุวัฒน์สังสินครับ รุ่นนี้นี่อย่างที่บอกครับความมันความสนุกสนานนี่เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์และกลับมาชมบรรยากาศที่ parc fermé กันครับ และนั่นคือไฮไลท์ในรุ่นของ สี่สิบเจ็ดขีดสอง ครับ
สุดยอดไหมฮะนี่แหละครับนิ้งโหน่งครับพลังจันทานะฮะพลังจันทานะฮะสุดยอดมากเลยนะครับ มันทีเดียวเลย
โดยพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
<laughs> นะฮะนี่ครับชมหน้าครับนี่ครับแชมป์ครับเจ้านิ้งโหน่งครับ เอส เค ซิก ครับสุดยอดครับนิ้งโหน่งพลังจันทาโชว์เพื่อนๆหน่อยดิเออคนเขาอยากดูท่าคุณมากเลยพลังจันทา
เขิน
เออไม่เอา
ทำทั้งวันเลย
ไม่เออทำทั้งวันเลย <laughs> นะครับถือว่าสุดยอดนะฮะสนุกมากครับสนุกมากแล้วอยู่กับผู้บริหารด้วยนะครับทางนั้นนะครับ
แต่สุดยอดจริงนะคนนี้สุดยอดจริงนะครับ
นี่ฮะ
ครับผม
นี่ครับจากอ่า
นี่จุนไบโอ๊ตครับ
นี่ครับจูนเมนโอ๊ตครับนี่แหละครับโอ้โหเอสเคสุดยอด
วันนี้จุนไบโอ๊ตจุนไบโอ๊ตขับมันมากวันนี้
มันมากครับเอกสิทธิ์นามแสงผาสุดยอดจริงๆครับจานโอ๊ตกดดันมันจริงๆ
ครับผม และนี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศในบริเวณของ parc fermé ครับ ในรุ่นของ สี่สิบเจ็ดขีดสอง กระบะบรรลือโลก ในรุ่นหน้าครับ แฟนๆคลับของรถในกลุ่มของเรโทคา บอกเลยว่ารุ่นหน้านี่ก็มันไม่แพ้กันเลยทีเดียวเหมือนกันครับ กับในรุ่นของนิโตะครับ เอฟ หก จะมันขนาดไหนเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันต่อครับ